สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่องวิจิวชาแนลเนาะ
สงสัยต้องกินบอลนะถึงได้คันปากกันย่านโยย่านโย
เรามา มาดูป้าแตนขึ้นไลฟ์ขายของตั้งหัวข้อว่า
บอลคันเท้า
สร้างภาพสร้างภาพ
คันปลายไป กันเลยคันปากอยากเบา
เพราะเอฟเพราะเอ่อ
โอ้ยเราจะเป็นเจ้าเวรกรรมอีหลีเนาะ
<laughs> ฝั่งตรงข้ามชอบพูดนะ
เลยทุกคน
แต่ก็เลยไม่รู้จะขึ้นหัวข้อแบบไหน
สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ
ก็เลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามา ยังไงเนี่ย แล้วได้ทิมมาทิม อะไรมาถามหาบ้านนี่ บ้านกุญแจรถตู้ จ้าคนทิมใจมาถามหาน้ำเฮา คอมเมนต์ดีๆไม่เยอะมากมายนะคะ
เอามาฟังป้าแตน ป้าแตน อุ้ยอุ้ย
อืม คารอทคารอทรอน อ๋อ อ๋อโซเชียลเขาขุดต้นตระกูลชัยพลวิภาหมดแล้วเหรอคะตามนั้นแหละค่ะนะ ก็คนก็ชอบขุดเนี่ย
อืม
ชีวิตคนอื่นขุดไม่ค่อยสนุกใช่ไหม
อืม
ชีวิตชัยพลขุดแล้วสนุกตามนั้นค่ะขอบุญกุศลตรงนี้นะคะ
จักไม่ยากนำเขาเฮ็ดหยังเนี่ยแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วยข้าพเจ้าและครอบครัวและชัยพลวิภา พ้นจากวิบากกรรมแห่งนี้นะคะพ้นจากมลทินที่คนกล่าวหาและในเมื่อถ้าวันใดวันหนึ่งช้างพ้นจากมลทินทั้งหมดทั้งมวลแล้วขอให้ทุกคำที่กล่าวหานั้นกลับไปหา
อืม
ท่านทุกคนที่กล่าวหาเราด้วยนะเจ้าคะ
สาธุคำว่าป้าแตน เป็นความจริงเด้อพี่น้อง
ขุดใครก็ไม่สนุกไง
อืม
ขุดชัยพลสนุก ขุดสมพรก็สนุก บาปกรรมจริงๆคนเหล่านี้นะคะ คนเหล่านี้ บุญไม่สร้างไม่พอทำกรรมเพิ่ม เป็นคำสีเบา อ่ะใครจะขุดอะไรอีกจ้าตามสบายนะคะทุกคน
ฟังเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักไปขุดคุยเรื่องของเขา เรื่องของเขามาเว้ามาว่า
ไทยในคนไทยในนิวซีแลนด์นี่สุดยอดนะคะคนไทยในนิวซีแลนด์นะคะ <laughs> บอกก็จะหัวนะคีมกันหัวเอาแต่
สนุกปากเลยล่ะเนาะเอาเรื่องของเขามาเว้านั่นพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องหัวให้เขาจะพิมพ์มากก็ได้นะ
แทนที่สิฟังหูไว้หู
หาอยากมีแฟนชื่อเจ้าหญิง โอ้ยไปหาสายแฟนชื่อเจ้าหญิงหนุ่มสั้นเอ้ย ไปแล้วนครไปปราสาทแล้วน้องสั้นเจ้า สั้นเข้าไปปราสาทไปแล้ว ถูกไหม
เราเป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่แรก เรารู้ เราดูออก
เออ ก็ขุดไปขุดต่างๆกับขุดไปโหลด
เราดูทุกฝ่ายแต่เราไม่วิเคราะห์และไม่วิจารณ์
เคยขุดไหมขุดบ่อน้ำเวลาเราขุดบ่อน้ำสมัยก่อนเนี่ยขุดบ่อน้ำเนี่ยนะขุดไป
เพราะมันไม่เกี่ยวกับเราที่เป็น
เพื่ออะไร
เอฟ ซี
ยิ่งขุด ยิ่งเจอน้ำน้ำอะไรข้างล่างน้ำมันยิ่งใสเคยขุดน้ำสางบอ เคยขุดน้ำสางบอสมัยตะกี้ คนเราไม่มีน้ำบาดาลมีแต่ก่อนเนี่ยเนาะอยู่บ้านป้า ถ้าไปขุดน้ำน้ำที่จะมากินมาใช้มากินมาใช้เนี่ย ยิ่งขุดยิ่งใส นะคะน้ำกินเนี่ยน้ำสางน้ำสางก็จะเอิญนะ แห้งขุดแห้งเจอน้ำใสแห้งขุดแห้งเจอน้ำใส เคยไหม บ้านจะมีบ่อน้ำสางบ่แต่ก่อนนี่จะแบบเราจะใช้แบบว่า กระแป้งนะพี่น้องกระแป้งไอ้ผูกเสื้อแล้วก็โยนปุ้งลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาสาวขึ้นมาน่ะ
อื้อหือ ป้าแตนป้าแตนว่าโมเมนต์น้ำสร้างคิดออกเลยแม่น
เรียกน้ำสางน้ำสาง เราขุดเพื่อจะหาน้ำน้ำมาใช้มากิน น้ำข้างล่างอ่ะใสนะยิ่งขุดยิ่งใส นะ แซ่บพร้อม ขุดไปเจอน้ำใสๆแล้วก็แซ่บพร้อม เคยมีบ่อน้ำสางบ้านเจ้า อยากขุดก็ขุดไปเลยค่ะทุกคนนะคะ ขุดไปเลย ขุดโลด
ขายของจ้ะเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปอุดหนุน
น้ำสางแซ่บไปเด้อแห้งขุดแห้งแซ่บเป็นบ่อเห็นไหม จริงไหมยิ่งขุดยิ่งแซ่บมีโอ้ใช่น้ำมันอร่อยนะข้างล่าง
อ่ะครีม บริษัท มนโอมโฮมซับ ทีพีสกิน
มันจะมีอย่างหนึ่งนะ
ได้ทุก
ขุดลงไปน้ำใสๆ
สินค้า ไม่ว่าจะเป็นรีอา
น้ำน้ำสางเขาเอิ้นน้ำสาง
บาร์ดี้พีช
ใช้กินใช้ดื่มได้
กาแฟกกอก
คนนะน้ำบ่อเดียวเนี่ยบางคนคนทั้งหมู่บ้านนี่มากินน้ำบ่อเดียวเลยนะ
กินเฮิร์บ สมุนไพรของพี่อนุวัฒน์
เขาเอิ้นน้ำสางสมัยตะกี้นะ เออ
สั่งผ่านช่องยูทูบที่เขาไลฟ์สดได้เลยนะคะ
เหมือนกันนี่แหละ ขุดลุงขุดป้าก็ขุดไปค่ะทุกคนขุดไป
ส่วนของพี่ยังไลฟ์สดไม่ได้ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็
เหมือนกับได้เลี้ยงคนได้หลายคนเลยนะ แห้งขุดแห้งได้เลี้ยงคนหลายคนแห้งได้บุญหลาย
ช่วยโปรโมท
เขาสิบอกให้เด้อ
พี่อ้อยใช้ทุกสินค้าที่อยู่
ขุดได้เลยจ้ะขุดได้เลย
ณบ้านลุงพลนะคะ
นะเพราะอะไร
ป้าแตนก็ได้แค่ยิ้มสู้
คนอยู่เงื่อนอยู่ใต้ข่อยก็ย่อมอยากให้ขุดนะขุด ขุดมาโหลดโคตรเงาสักกะลายก็ขุดมาโหลด อ่ะ ตามนั้นแหละพี่น้อง นะเป็นคนอะไรเป็นคนให้เขาขุดเองเนี่ยขุดโคตรเงาสักกะลาตัวเองออกมาก็ เขาขุดกันตามสบายค่ะเพราะว่าคนที่ให้ขุดก็คือคนที่
น้องป้าแตนปู่ไม่กลับแล้วล่ะ
อยู่ในโคตรในเงานั่นแหละ <laughs> เขาอยากให้ขุดก็ก็ช่วยเขาขุดไปนะช่วยเขาขุดไปนะก็ป้าก็ไม่ทำอะไรก็ปล่อยให้เขาขุดนี่แหละ กินอิ่มหลายว่าห่างแตกห่างแตกเนาะอุลคนไหมเพราะว่ากินกินอิ่มหลาย ห่างแตกห่างแตก ผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะคะทุกคนโปรเจลนะคะเจลสี่ขวด หนึ่งพัน บาทนะคะสี่ขวด หนึ่งพัน บาทถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะคะปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ
อย่าลืมเข้าไปซื้อนะคะ
ทุกผลิตภัณฑ์นะคะ
ตามที่ป้าแตนโฆษณาอยู่ขณะนี้
ป้าคือมันพูดเยอะมันก็จะเยอะเนาะป้าก็ปักหมุดไว้นะคะถ้าใครจะซื้อมาดี้พีชลูทีนแซดรีอากาแฟกกอก เจนเฮิร์บอะไรป้าปักหมุดไว้แล้วนะคะสามารถสั่งได้นะคะที่ไลน์แอดของป้าเพราะเบอร์โทรเยอะแล้วนะคะเพราะทุกผลิตภัณฑ์มีเบอร์โทรเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นจำยากเพราะฉะนั้นปักหมุดไว้ดูที่ปักหมุดแล้วก็สั่งมาได้นะคะถ้าใครจะสั่งนะคะทุกคน ที่แอดมินป้า แอท ที พี Skin Official ขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยป้าแอน ไอ ดี ไลน์มันคืออะไร หืม อ๋อนั่นเหรอคือ ไอ ดี ไลน์เหรอ อ๋อ ไอ ดี ไลน์คือ แอท ที พี Skin นะคะลงชื่อเลยค่ะ อืม อันนี้ใช่ไหมคือ ไอ ดี ไลน์ใช่ไหม อ๋อ ไอ ดี ไลน์ป้าคือตัวนี้ใช่ไหม ที่หน้า เอฟ ซี โทรมาบอกว่าอยากได้ ไอ ดี ไลน์ป้าพูดป้าก็บอกว่าป้าไม่มี ไอ ดี ไลน์ค่ะ ลูกจักเนาะ ภาษาอังกฤษอันนี้นะบอก อ๋อ ไอ ดี ไลน์ป้านะคะ ไอ ดี ไลน์ป้าคือ แอท ที พี Skin Official น้องเจมส์ โทษค่ะทุกคนป้าไม่รู้ว่าป้ามี ไอ ดี ไลน์ค่ะทุกคนทางวาเนี่ย ป้าหอมเมื่อวานทำอะไรเมื่อวานไลฟ์สดทำอะไรอ่ะ
คนไม่รู้ก็ย่อมไม่ผิด
ฮะ แล้วทำอะไรอ่ะ
คนเราไม่เก่งเนาะ
ขึ้นอะไรป้าไม่รู้หรอเห็นก็บอกป้าหอมพูดอะไร โซโร่คืออะไรอ่ะ สายลับ โอ้ยข้างหลังป้าหอมคงไม่ได้ไปด้วยแล้วแหละนะ เดี๋ยวไม่มีความลับให้ป้าหอมบอกหมดเลยนะทุกคน
คลิปนี้ก็ได้แปดนาทีพี่อ้อยขอลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ